มากินข้าวกลางวันค่ะ อาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งมื้อเที่ยงจ้ะ ผัดกะเพรารวมมิตร ราดข้าว น้ำปั่นก็มีเปลี่ยนเส้นทางมาซอย ซอยสิบห้า ซอยสิบห้า เออถนนสายสิบห้า เปลี่ยนบรรยากาศ หาข้าวกินตอนเที่ยงจ้ะ สายสิบห้า ซอยไหนก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะซอย ซอยสองแล้วหรือเปล่า ซอยสอง ซอยสองแล้วล่ะ นานๆมาทีทางนี้เนาะ ไม่ค่อยได้มา นี่ต้นอะไรวะอยู่ อยู่ร้านค้า มีต้นแปลกๆ อันนี้ต้นอะไรคะหนู น้องขาอันนี้ต้นอะไรอ่ะ
แม่อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ห่อเงิน
ห่อเงิน โอ้โห ชื่อก็งามนามก็เพราะเนาะ ต้นห่อเงิน อันนี้ช้อนเงินช้อนทอง อันนี้ห่อเงิน ตั้งคู่กันเลย เฮงๆปังๆเนาะ โกโก้ปั่น อันนี้น้ำแดง โอ้กินอ่ะสดชื่นค่ะ
น้ำแดงค่ะ
น้ำแดง <laughs> หวานหวานจะได้สดชื่นเนาะ
ใส่เสื้อแดงคือน้ำแดง
อันนี้โกโก้ปั่นจ้ะ อืม กินไม่หมด แม่ค้าให้ข้าวเยอะเลย กินไม่หมดอ่ะ มื้อกลางวันแค่นี้ค่ะ พอแล้ว มื้อเย็นค่อยว่ากันใหม่
ยังก็ต้องยังโอ้ยเดี๋ยวน้องน้ำไปหกกระไข่เนาะนั่งขัดของน้ำเล่นๆไป
ที่อ่านดอกไม้โอ้ยนี่พี่เห็นไหมถนนสวย อยู่กับบ้านนะเบื่อ มีแต่นอนกับเนี่ยตายไปแล้ว เดี๋ยวซึ่งเสาตายไปดิ ไม่รอดหรอกอยู่กับบ้าน เนี่ยสวยจังเลยสวยจังเลย
นี่หนูนาขาย นี่หนูนาขายแหมถึงที่จังเลย
สามซอยสามแล้วใช่ไหมไปจะเป็นซอยซอยสี่ซอยสี่ ซอยสี่ซอยห้าดูนะหนูจะพาไปดูว่าวันนั้นน่ะหนูมาซื้อซื้อข้าวเหนียวกับ กับปลา ปลาย่างถึงซอยไหนวันนั้นน่ะ ซอยนี้ซอยนี้มันซอยสี่ ซอยห้าแล้วหรือเปล่าพี่ อันนี้ซอยห้าหรือยัง
เออซอยห้า เออก็น่าจะเขียนให้เราดูใหญ่ๆหน่อยเนาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ซอยห้า
นี่ไงนี่ก็ยี่สิบบาทร้านใหญ่โตมโหฬาร
เออ ของเขาน้อยร้านนั้นไม่เยอะแต่หนูเห็นแล้วล่ะมีเข่งอยู่เข่งที่หนูต้องการอ่ะจะเอาไป เอาเข่งไปปลูก ปลูกข่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ไปหาอุปกรณ์ดินให้มันพร้อมก่อนข่ามีแล้วแล้วก็ตะไคร้ ปลูกทีเดียวให้กินตลอดตลอดชีพ ไม่อยากเอาปลูกลงดินไงพี่มันย้ายไม่ได้เนาะปลูกใส่เข่งมันย้ายได้ไง อันนี้รถเข้าไปกรีดยางมาแน่เลยนะ นะเอายางไปขายแน่เลย
ที่
พี่ยาง
ได้เงินดีนะ บ้านพี่ป้อมยังได้ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็เกือบหมื่น
ไม่ดีแต่กว่าเขาจะได้กี่ปีล่ะพี่ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยปลูกแล้วก็กว่าจะโตกว่าจะใส่ปุ๋ยลงทุนไปเท่าไหร่ล่ะ
หกปีไง เออ
แล้วก็มากรีดอีกล่ะ นี่ซอยห้า นี่ซอยห้าจำได้ถนนใหญ่ๆถนนมันจะใหญ่ๆหน่อย นี่เขาเรียกบ้านเขามา บ้านเขามาพูดบ้านหนองระกำค่ะ อันเมื่อกี้ซอยห้าพี่ นี่เราจะไปนี่ หนูน่าจะมาถึงซอยหกแล้วแหละวันนั้นน่ะ เขาบอกว่าอันนี้ซอยไหนเขาบอกซอยหก ท่านคาเฟ่ กาแฟสด กินกาแฟไหม กาแฟสดอ่ะ
อืม
แต่เขาก็มีคนร้านตามสั่งเขาก็มีคนมา คนสองคนอยู่นะพี่เนาะ ทยอยมาเนี่ยเขาเรียกซอยหกนี่พี่แก้วเนี่ย เนี่ยร้านที่อยู่หัวมุมตรงนั้นนะขายส้มตำคนอิสาน
อืม
เนี่ยเนี่ยร้านเนี่ยที่เป็นเพิงๆเนี่ย เนี่ยนี่แหละ ที่หนูมาซื้อวันนั้นน่ะเขาบอกว่าเขามาอยู่นานแล้วก็ขายดีอยู่เขาบอกอืม
เนี่ยเหรอ เรามาซื้อไก่ถึงนี่เลยเหรอ
ขายดีนะเออ วันนั้นหนูก็ขับมาเล่นๆไง ขับมาเล่นเฉยๆหนูไม่ได้ตั้งใจว่าหนูจะ ไอ้นี่หรอก ขับมาเล่นๆนั้นเป็นซอยหกนะ ต่อไปก็ซอยเจ็ด เพราะว่าทางเนี้ยไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่ ขับมาดูเล่นๆตามประสา อืม วิวสวยๆดูดิ
อืม
สวยมาก นี่ นี่
อืม
นี่ สวย เนาะ สวยงาม
ท้องฟ้าก็สวย
ปลูกตอนกลางวัน
อันนี้ซอยอะไร
เปลี่ยนบรรยากาศ นี่นี่น่าจะซอยเจ็ดไหม อืม เดี๋ยวพาทะลุอ้อมไปซอยเจ็ดหน่อยกลับบ้านเรา อันไหนที่เราไม่เคยมาเราก็ลองนะ
ซอยเจ็ด
เพราะว่ามันทะลุสายสิบสามหมด ทะลุไปซอยสิบสามได้หมดเลย ใช่ไหมพี่
อ่า
น่าจะได้เรามาดู โอ้ร้านรับซื้อของเก่านี่มีแทบทุกซอยเลยเนาะ นี่ก็รับซื้อของเก่า แต่ถนนซอยห้าดีที่สุดนะ
อืม
ที่หนูสังเกตดูนะ นี่ในนี้มีบริษัทโรงงานอะไรเนี่ย มีโรงงานอะไร ซอยเจ็ด ไม่เคยมาซอยเจ็ด เป็นโครงการอริชยาหมู่บ้านขึ้นอีกแล้วหมู่บ้านเยอะเนาะ
อืม
นี่อะไร เอส ซี ไอ บริษัทสยามโคเรียอินดัสเทรียล บริษัท บริษัท มาอะไรมารีไม่รู้อ่านไม่ออก
เดี๋ยวไม่ไป
ก็มีบริษัทแถวแต่ละซอยมันก็มีบริษัทเนาะแถวเนี้ยอันนี้บริษัทอะไร ดีฟินแบงคอก
อะไร
ก็มีเนาะ
เงินมันหายากคนมันก็เลยโคตรโกงกันเยอะ
เอาขายเอาเป็นทุก หมู่บ้าน หมู่บ้านก็เยอะนะอยู่ในซอกในหลืบเนี่ย
บ้านเยอะแน่นอนแถวนี้
เอออยู่เยอะมาก
มันมันมีโรงงานหลายคนอยู่นะเยอะ
ร้านค้าก็เกิดขึ้นในชุมชน ถ้าไม่มีหมาก็นั่งมาปั่นอยู่หรอกจักรยานเส้นเนี้ยเพราะว่ามันโล่งดีก็ไม่ไกลแต่หมานี่เคยมามาปั่นหมาไล่
อืม
ไม่ไม่เอาเลยไม่ work เลย ไม่ work หมาไล่ซะ
มากระโดดจิตเลยเห็นรถมารถยังมันจะอะไรจะมันอะไรเนี่ย
เนี่ยน่าจะซอยเจ็ดแต่พี่เนี่ยดูแล้ว ซอยเจ็ดแต่เดี๋ยวเราจะกลับนะเดี๋ยววันหน้าเราค่อยไปเที่ยวใหม่ตามห้องดอกใจก็ว่าไปเราวนกลับบ้านเรา จะซื้ออะไรที่ตลาดตลาดไหม อืม หอพักน่าจะเต็มอยู่แล้วเนี่ยมันติดถนนอย่างเงี้ยหอพักแบบเนี้ยใช่ไหมพี่ถ้าสะดวกสบายใกล้ถนนนะเนาะยังไงก็เต็มยังไงก็มีคนมาอยู่ นี้ถนนสาย สายสิบสามเนาะ นี่ถนนสายสิบสาม
ลองลองไป เดี๋ยว ซอยหกนะดอนอันเนี้ย
อืม
ถนนซอยหก
ก็เมื่อกี้ซอยเจ็ดไง
อ่าเนี่ยก็เฮ็ดตัวใหญ่ๆให้เขาหูเนี่ยซอยหก